พื้นหลังใสแบบนี้บนแอป Facebook และ Facebook Messenger กดหัวใจกดติดตามแล้วมาดูกันเลยครับ วิธีในคลิปนี้นะ เพื่อนๆจะต้องใช้มือถือ Xiaomi Redmi หรือ Poco นะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ทำงานได้บนระบบ miui นะครับ คลิปนี้ผมก็ใช้ Redmi Note ห้า ครับ อายุ สี่ ปีกว่าเกือบห้า ปีแล้วครับเพื่อนมั่นใจได้นะครับว่าเครื่องเก่าก็ทำได้ อ่ะ เปิด Facebook ให้ดูก่อน เห็นไหมฮะ ทึบนะฮะ ปกติ Facebook ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Messenger ทึบครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มองหาแอปธีมนะครับในถาดแอปนะครับ กดเข้ามาไอ้นับหน้าตาแบบนี้ครับแอปธีมนะครับ ให้เรากดมาที่แท็บ Account ครับเพื่อนๆ ให้ไป log on เข้า Mi Account ก่อนนะฮะให้ขึ้นรูปโปรไฟล์เราแบบนี้นะครับ แล้วมองหาคำสั่งที่เขียนว่า Theme Lab ครับ กดแตะเข้ามานะครับ Transparent Wallpaper นะครับ อ่า มันจะ off อยู่นะครับ ตรงนี้คือ wallpaper โปร่งแสงนะครับ เพื่อนๆกดมานะครับ โยกสวิตช์เปิดให้มันเป็น on นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับระดับได้ ถ้ามาทางซ้ายสุดนะครับ มันจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ตรงตรงนี้ตรงกลางนะฮะ แล้วก็เอา wallpaper ชัดสุดๆ ก็คือจะมาขวาสุดนะฮะ อ่ะสมมติผมปรับอยู่ประมาณตรงนี้ แต่จริงๆ เนี่ยเวลาที่เพื่อนๆเข้ามาครั้งแรก เราจะไม่ได้ปรับแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันนะครับ อ่า จะบังคับนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ อ่ะ ในหน้า wallpaper นะฮะ ให้เพื่อนๆเลือก wallpaper ที่เพื่อนๆต้องการก่อนนะครับ อ่ะ สมมุติว่าผมจะเอารูปนี้นะครับ อ่ะ เราจะมีรูปให้เลือกนะครับ เพื่อนๆกดที่ปุ่ม apply นะครับ เวลาเพื่อนๆกดไปแล้วเนี่ยจะมีหลายคำสั่งให้เลือกนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกอันนี้ครับ set as transparent wallpaper นะครับ กดแตะเข้าไปครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการปรับแต่งนะครับ เพราะว่าเราจะต้องระบุแอปพลิเคชันก่อนนะครับ เราเข้ามาที่หน้าเดิมนะครับ Theme Lab ตรงนี้นะครับจำได้นะครับ อ่า ตรงนี้ครับสำคัญครับเพื่อนๆ select app that should นะครับ ก็คือแอปไหนบ้างที่จะให้พื้นหลังใสนะครับ อ่า เพื่อนๆก็เลือก Facebook กับ Messenger เข้าไปครับ แอปที่อยู่ในหน้านี้เพื่อนๆสามารถเลือกไปได้หมดเลยนะ มันคือแอปในมือถือเรานะคะใครจะไปใช้กับ ไลน์ ใช้กับอะไรก็ได้หมดนะครับ ทุกแอปแชทเลย ผมเลือก Facebook กับ Messenger ไปแล้ว แสดงว่าหน้านี้เราย่อไปได้เลยนะครับจอโปร่งแสงจะมีผลเฉพาะแอปที่เราเลือกเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปกังวลในส่วนแอปอื่นนะฮะ อ่ะ มาดู Facebook เรานะครับ เห็นไหมฮะ ใสแล้วโอ้มันอาจจะใสเกินไปนะครับ เพื่อนๆก็ไปปรับระดับเอานะครับนี่นะครับ อ่ะ มาดู Messenger กันบ้างนะครับ ใสไหม ใสสิครับ ปรับเป๊ะขนาดนี้แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์แชร์ออกไปให้โลกรู้ครับว่า Xiaomi ของเราเจ๋งแค่ไหน กดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Easy Android